อ่ะอ่ะอ่ะเดาออกไหมว่านี่กี่โมง นี่คือเวลาก่อนเที่ยงคืนของวันปีใหม่ และวิธีไหนจะดีที่สุดที่จะใช้เวลาอันแสนสั้น ซึ่งเป็นเวลาสุดท้ายของปีอันยาวนานไปกว่าการเล่นเกม นาทีเดียวเพื่อคว้าชัยให้ได้มากที่สุด
ใครจะไม่ชอบเกมที่เล่นจบในนาทีเดียวบ้างล่ะ
ฉันจะมาเพื่อชนะ <laughs>
เรเน่กับเคนให้เกียรติมาเป็นอาสาสมัครครั้งนี้ พร้อมหรือยัง
ลุยกันเลย
ท้าทายแรงโน้มถ่วง
ลูกโป่ง ลูกโป่ง ฉันชอบลูกโป่ง
เป้าหมายของเกมนี้คือต้องให้ลูกโป่งอยู่ในอากาศนานหนึ่งนาที
โอเค จับเวลาได้
และเริ่ม
Whoops
เกมใหม่ เก็บซากลูกโป่ง
คุกกี้เผชิญหน้า โอเค เรามีหนึ่งนาทีที่จะทำให้คุกกี้เคลื่อนจากหน้ามาเข้าปากเรา พร้อมนะ
จับเวลาแล้ว
คุกกี้ประจำที่ และไป ยากกว่าที่คิดอีกแฮะ
เออ ฉันว่าของฉันกำลังละลายนะ
<laughs> ทำไมฉันใช้คุกกี้โรยหน้าล่ะเนี่ย
เออ
<laughs>
เศษนี่นับไหม เคน ห้ามใช้มือ
เออเออเอออะไร ก็ไม่มีใครบอกห้ามใช้มือ
ฉันว่ามันก็ชัดอยู่แล้วนะ
ไม่ชัดนะ แต่อันนี้อร่อยดี เอาหน่อยไหม
อืม เรียงแอปเปิล
เรามีเวลาหนึ่งนาทีที่จะเรียงแอปเปิลทั้งหมดโดยที่ไม่ให้ล้ม
ฉันชอบเกมนี้ ฉันรักแอปเปิลมากๆเลย เอาล่ะ อย่าให้ช้ำ ฉันจะเอาไปทำพายต่อ
น่าอร่อย
เจ๋ง
และไป
ให้ตาย ของฉันมันเอียงขวาหมดเลย
อยู่นิ่ง ๆ นะแอปเปิล
เป็นตึกที่ไม่มีความมั่นคงทางโครงสร้างเลย
ไง
เธอทำได้
ให้ตาย
<laughs>
เป็นเพราะแอปเปิลของเขาเรียบกว่าฉัน
ใช่ แต่ดูเหมือนจะยังไม่เรียบพอนะ
สิบ
ได้ยินไหม เรามีเวลาอีกแค่ไม่กี่วิ ก่อนที่จะต้องบอกลาปีนี้ตลอดกาล มาใช้เวลาที่เหลือพูดถึงความประทับใจของปีที่ผ่านมาดีกว่า เรเน่
โอ้เอิมเออฉันประทับใจคาบการเขียนอย่างสร้างสรรค์และเสื้อกันหนาวดีๆที่เธอถักให้ฉัน
โอ้ ฉันประทับใจเธอ และพี่น้องฉันและน้องหมาฉัน แล้วก็ปิกนิกที่เราไปทำที่ชายหาดนะเคน เธอประทับใจอะไรมากที่สุด
สอง
เธอไง
ฮะ
หนึ่งสวัสดีปีใหม่
สวัสดี วู้ฮู้
สวัสดีปีใหม่
เช่นกัน
เจอกัน จบบล็อกกันแบบนั้นใช่ไหม
เออใช่ เออเจอกัน
ใช่ เจอกัน